กิจกรรมนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความเร่งด่วนนะครับ เราทราบว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่กำลังให้ความสนใจไปที่การจัดตั้งรัฐบาล การจับมือ การสลายขั้ว หรือการผสมพันธุ์ แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ภายใต้สถานการณ์ที่เรากำลังไม่แน่ใจว่าการจับขั้วจะสำเร็จเมื่อไหร่ในวงเล็บน่าจะสำเร็จแหละ เราก็เห็นแล้วว่าเขาแถลงแล้วรัฐบาลใหม่มีเจตจำนงชัดเจน ที่จะเร่งทำประชามติเพื่อเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ทันทีที่จัดตั้งรัฐบาลได้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกนะครับ นี่คือเรื่องที่เร่งด่วนเกินกว่าที่เราจะเตรียมตัวได้ทัน นั่นแปลว่าถ้าเขาทำตามสัญญาของการจัดตั้งรัฐบาล ผมกำลังพูดสคริปต์คุณอยู่ไหมขอโทษที ผมพูดไปเรื่อยแล้วกันนะ ถ้าเขาทำตามสัญญาของการจัดตั้งรัฐบาล แปลว่าไม่เกินเดือนกันยายนเรารู้เรื่องแล้วว่าปีนี้มีประชามติแน่นอนหนึ่งครั้ง และถ้าปีนี้อยู่ดีๆจะมีประชามติครับทุกท่าน เราพร้อมหรือยัง ถ้าเราจะมีประชามติไปสู่รัฐธรรมนูญใหม่ คำถามใหญ่ก็คือว่าในประชามติครั้งนี้ เราจะคำถามคำถามอะไรนะครับ เราจะถามคำถามอะไร ถ้าปล่อยให้รัฐบาลที่กำลังจะจัดตั้ง ซึ่งเป็นการผสมขั้ว ตั้งคำถามเอง ภายในเดือนหน้านี้ไม่กี่วันข้างหน้านี้ เดี๋ยวคำถามออกมา มันจะเป็นคำถามที่มีปัญหา มีกลไก มีกลเกม ซ่อนเล่ห์กลอยู่ข้างใน แล้วประชามติข้างหน้าเราจะยุ่งยาวนะครับ จึงเป็นที่มาของวันนี้เราก็รวมตัวกันด่วนๆนะครับ วันนี้ในนามขอกราบขอความร่วมมือว่าวันนี้ในนามกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญนะครับ กลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่นาม iLaw นะแต่ iLaw มาทำด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะครับในนามกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญกำลังทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ภายใต้สถานการณ์ที่มันเร่งเร้าเข้ามานะครับ ภายใต้การจัดตั้งรัฐบาล ภายใต้ม็อบด่าพรรคนั้นพรรคนี้ แต่เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นกระบวนการที่กำลังจะเดินไป และถ้าไม่ทำอะไรวันนี้ไม่ได้ จึงต้องรีบทำและต้องรีบเริ่มต้นมันขึ้นมานะครับ ก็ภาพสวยยังโอเคนะ จะเริ่มนะเริ่มนะโอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับวันนี้เราก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อเปิดรับรายชื่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่นี่ก็เป็นช่วงของการแถลงชี้แจงว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น และเรากำลังจะทำอะไรกันนะครับ ก็ขอเชิญครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีสื่อมวลชน
ยืนชิดกันหน่อยยืนชิด
สวัสดี ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้นะครับพวกเราในนามของกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ประกอบไปด้วย กลุ่มภาคประชาสังคมนะครับที่เคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับ หลายองค์กรมาร่วมกันนะครับ ในวันนี้นะครับ สิ่งที่เรามานะครับผม จะเริ่มต้นไม่ได้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ทบทวนปัญหานะครับของรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ทุกท่านทราบดีนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับถูกใช้มานะครับนับถึงวันนี้เนี่ยก็ประมาณ หก ปีนะครับ แต่ว่านะครับแม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับจะถูกอ้างโดยบรรดาคณะร่าง ถูกอ้างโดยชนชั้นนำนะครับว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีไซน์มาเพื่อเรานะครับ หรือเป็นรัฐธรรมนูญที่มีชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงก็ตาม แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาครับ มีปัญหาทั้งในเชิงเนื้อหาและในเชิงกระบวนการร่าง ในส่วนของเนื้อหานะครับ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นที่จะลิดรอนและจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ตัดการมีส่วนร่วมของประชาชนหลายอย่าง ทั้งยังเพิ่มอำนาจเพิ่มเงื่อนไขจำนวนมาก ที่ทำให้องค์กรรัฐทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระ หรือแม้แต่สว ใช้อำนาจเหล่านี้ เป็นไปในทางตรงกันข้ามกับหลักการประชาธิปไตย มุ่งทำลายการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด และลิดรอนเสรีภาพของประชาชนเป็นอย่างมาก ในส่วนของกระบวนการร่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของรัฐธรรมนูญก็ดี บรรดาผู้ร่างก็ดี และกระบวนการในการร่างรัฐธรรมนูญต่างตกอยู่ภายใต้การควบคุมและเลือกสรรโดยคสช.คณะรัฐประหารทั้งสิ้น ทั้งนี้เพื่อการสืบทอดอำนาจของเผด็จการ แม้ว่าเราจะมีการประชามติไปนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่าในการประชามติครั้งนั้นเนี่ยก็มีข้อห้ามในการรณรงค์ มีข้อห้ามข้อจำกัดในการแสดงความคิดเห็น จนมีประชาชนนะครับ ถูกจับกุม ถูกกล่าวหา และถูกคุมขัง เพียงเพราะการรณรงค์เพื่อไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ ดังนั้นนะครับ การประชามติในครั้งนั้นเนี่ยที่นำมาสู่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ จึงเป็นการรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเสรี และไม่ได้มีความเป็นธรรม รวมไปถึงไม่อาจจะอ้างได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาจากการรับรองของประชาชน ทุกท่านครับ แม้ว่าตลอดเวลา หก ปีที่ผ่านมาจะมีการพยายามแก้ไข ร่างหรือมีการเสนอร่างรัฐธรรมนูญใหม่หลายครั้งก็ตาม ทั้งจากภาคประชาชนและจากพรรคการเมือง แต่ว่าทั้งหมดก็ถูกขัดขวางโดยสวที่ปฏิเสธไม่ลงมติรับรองให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าร่างรัฐธรรมนูญใหม่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ออกคำวินิจฉัยที่ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นยากขึ้นและซับซ้อนขึ้น เพราะศาลกล่าวว่าก่อนจะมีการ แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องมีการประชามติก่อน อย่างไรก็ดีครับเมื่อการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมปี หกหก ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นนะครับว่ามีพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับได้เสนอนโยบายเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อประชาชนได้เลือกตั้งผู้แทนเหล่านี้เข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นได้นะครับว่านี่คือฉันทามติของมหาชนครับในการที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปจนถึงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเร็วโดยเฉพาะเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยนะครับออกแถลงการร่วมกันโดยมีใจความตอนหนึ่งนะครับกล่าวว่านะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีวาระแรกเนี่ยนะครับจะมีการทำประชามติโดยเร็วนะครับสิ่งนี้นะครับชัดเจนแล้วนะครับว่าภายใต้การจัดตั้งรัฐบาลของสองพรรคนี้จะมีการทำประชามติทันทีนะครับเพื่อทำรัฐธรรมนูญนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญจึงเห็นว่า เป็นวาระสำคัญครับในการเรียกร้องให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ แต่ว่าการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญใหม่นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องผ่านอย่างน้อยห้าขั้นตอนครับทุกท่านครับห้าขั้นตอนนี้อาจจะมีสี่ครั้งที่พวกเราจะต้องเข้าคูหานะครับโดยผมจะไล่เรียงตามลำดับดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกครับผมคือขั้นตอนการประชามติครั้งที่หนึ่งเป็นการเข้าคูหาครั้งแรกครับเพื่อที่จะนะครับ ประชามติเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับเพื่อให้ร่างรัฐธรรมนูญนี้นะครับ ถูกจัดการนะครับเป็นไปตามสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ทิ้งเอาไว้อย่างกำกวมและยืนยันกับชนชั้นนำนะครับว่าประชาชนต้องการให้มีรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงในขั้นตอนนี้นะครับการริเริ่มทำประชามตินะครับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพศสองห้าหกสี่เนี่ยกำหนดไว้สามวิธีนะครับคือหนึ่งผ่านมติของสภาสองคือผ่านมติของครม.และสามคือประชาชนอย่างน้อย ห้าหมื่น คนนะครับเข้าชื่อเสนอต่อครม.เมื่อมีการประชามติเสร็จแล้วนะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนั่นก็คือ เอ่อสภานะครับดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ประชามติครั้งแรกผ่านไปแล้วก็จะมีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนของมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ว่าด้วยกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ในในในส่วนนี้ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของการกำหนดให้มีสสรเข้าไปนะครับผมโดยกระบวนการตรงนี้จะผ่านการพิจารณาทั้งโดยสสและสวทั้งสามวาระนะครับซึ่งกระบวนการนี้มีความซับซ้อนอย่างยิ่งนะครับมีความซับซ้อนตามที่รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ เนี่ยได้วางกลไกเอาไว้ที่จะทำให้รัฐธรรมนูญ หกสิบ นั้นแก้ยากนะครับ การแก้ยากนี้ไม่เพียงแค่ความซับซ้อนในเชิงกระบวนการในสภาครับทุกท่านครับ ยังปรากฏมาเป็นขั้นตอนที่สามนั่นก็คือการประชามติในครั้งที่สองการประชามติครั้งนี้นะครับเป็นการประชามติตามที่มาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ กำหนดไว้นะครับนี่จึงเป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นความซับซ้อนความ ยุ่งยากนะครับที่ถูกทำขึ้นเพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับแก้ไขได้ยากขึ้น การประชามติครั้งนี้นะครับจึงเป็นการที่พวกเราต้องเข้าคูหากันครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่รัฐธรรมนูญนะครับได้มีการรับรองประชามติผ่านแล้วนะครับ เราต้องเข้าคูหากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อดำเนินการในขั้นตอนการเลือกตั้งนะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับเราจะไปเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรกันนะครับขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนใหม่นะครับในสังคมไทยนะครับแม้ว่าจะผ่านการมีสสรมาแล้วแต่เราไม่เคยมีการเลือกตั้งสสรครับเพราะฉะนั้นนะครับในขั้นตอนนี้อาจจะต้องมีการออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกสสรนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติขั้นตอนการเลือกขั้นตอนการสมัครขั้นตอนการนับคะแนนวิธีการเลือกต่างๆเมื่อเราได้สสรที่มาจากการเลือกตั้งแล้วนะครับสสรจะดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญนะครับ จากประสบการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมานะครับของการร่างรัฐธรรมนูญนะครับจะใช้เวลาที่ประมาณ หกถึงเก้า เดือนนะครับเมื่อนะครับได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วนะครับเราก็จะสู่ขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนสุดท้ายและการเข้าคูหาครั้งที่สี่ครั้งสุดท้ายนั่นก็คือการเข้าคูหาเพื่อประชามติรับรองร่างรัฐธรรมนูญที่สสรได้เสนอต่อประชาชนนั่นเองครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับว่าขั้นตอนที่เกิดขึ้นนับจากนี้นะครับมีทั้งหมดห้าขั้นตอนโดยในห้าขั้นตอนเราจะต้องเข้าคูหาสี่ครั้ง ขั้นตอนแรกคือการประชามติครั้งที่หนึ่งนะครับการเข้าคูหาครั้งแรกของเรานะครับขั้นตอนที่สองคือเมื่อเกิดการประชามติครั้งแรกไปแล้วสภาก็จะพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ขั้นตอนที่สามคือการประชามติตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ในส่วนของการปรับเปลี่ยนเนื้อหาในบทบัญญัติว่าด้วยการแก้รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะเป็นการเข้าคูหาครั้งที่สองขั้นตอนที่สี่ครับเป็นการเข้าคูหาครั้งที่สามเพื่อเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรและเข้าคูหาครั้งสุดท้ายในขั้นตอนที่ห้าครับประชามติครั้งที่สาม กลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญนะครับเห็นว่าแม้ว่าจะมีขั้นตอนมากมายใช้เวลาพอสมควรและอาจจะยังมีหลายอย่างที่ยังไม่มีความชัดเจนนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสังคมไทยเราเห็นว่าเราจำเป็นต้องทำการประชามติเพื่อขอฉันทามติจากประชาชนให้เร็วที่สุดเราคาดว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับภายในปลายปี สองห้าหกหก นี้จะเกิดการประชามติเพื่อนะครับให้ประชาชนนะครับ ร่วมกันตัดสินใจว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ดังนั้นนะครับสิ่งที่จะเป็นกระดุมเม็ดแรกกระดุมเม็ดสำคัญที่สุดที่จะพาเราไปถึงการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะพาเรามีรัฐธรรมนูญที่ประชาชนมีส่วนร่วมนั้นคือการมีคำถามประชามติที่มาจากพวกเรามาจากประชาชนและประชาชนได้มีอำนาจในการตัดสินใจร่างคำถามของตัวเองครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้ถ้าใครยังงงๆนะครับสามารถดูได้ที่เสานะครับตรงกราฟิกสีแดงๆจะบอกว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างใช้เวลานานขนาดไหนและเราต้องทำประชามติถึงสามครั้งเข้าคูหารวมแล้วสี่ครั้งนะครับดังนั้นนาทีนี้เราจึงต้องถามคำถามและโฟกัสให้ถูกจุดไปที่ประชามติครั้งที่หนึ่งนะครับประชามติครั้งที่หนึ่งซึ่งมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับดังนั้นเราจะมีอะไรต้องเสนอต่อเชิญครับ
ครับ การทำประชามตินะครับ สิ่งที่สำคัญพอๆกับเดินเข้าคูหาเนี่ยก็คือการจะรู้ว่าคำถามคืออะไรนะครับ เมื่อประชาชนเดินเข้าคูหานะครับ เราทำได้เพียงกาว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับ เราไม่มีทางสามารถขีดค่าบางส่วนของคำถามที่เราไม่ชอบ หรือเราเติมอะไรบางอย่างที่เราอยากได้ลงไปบนคำถาม เราทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับก้าวแรกเลยนะครับ ที่จะต้องสำคัญมากๆ และจะถึงแล้วนะครับ เมื่อคอรอมอมีมติ ก็คือว่าจะถามว่าอะไรนะครับ คำถามสังคมไทยมีบทเรียนมาแล้วนะครับ กับคำถามที่ไม่ดีนะครับ ในการทำประชามติปี ห้าเก้า นะครับ เพื่อทำประชามติรับรองรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ ใครจำกันได้นะครับคำถามพ่วงมีความซับซ้อน มีความกำกวม ไม่ตรงไปตรงมา แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือว่าเราได้ให้อำนาจสวในการเลือกนายกถึง ห้า ปีนะครับ และอำนาจนั้นก็ยังเป็นทางตันของประเทศไทยในตอนนี้นะครับ เราไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้ซ้ำรอย เราไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจึงสามารถกำหนดคำถามเองได้นะครับ ถ้าคำถามดี ถ้าคำถามชัดเจนนะครับ ถ้าคำถามไม่กำหนดเงื่อนไขไว้มากเกินไปนะครับ การทำประชามตินะครับ ก็จะเป็นการเหมือนล็อกนะครับกำหนดเงื่อนไขเลยว่าในการกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นในรัฐสภาต่อไปเมื่อต้นปีหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องเตือนว่าในการทำในการกระบวนการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางไปสู่การแก้ไขการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย จะมีสวนะครับที่อยู่ในสภาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมตั้งเป็นกรรมาธิการด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เขาสามารถใช้กลไกกรรมาธิการกลไกสภาในการใส่เงื่อนไขนะครับว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ในการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่สสรนะครับผู้ร่างรัฐธรรมนูญจะต้องมายังไงมีเงื่อนไขอย่างไรจะแต่งตั้งหรือไม่แต่งตั้งนะครับเขาจะสามารถใช้กลไกเหล่านี้ได้ในกระบวนการรัฐสภา ดังนั้นเนี่ยคำถามที่ดีนะครับจึงต้องเขียนเอาไว้เลยนะครับว่าต้องแก้ไขได้ทั้งฉบับนะครับและสสรผู้ร่างรัฐธรรมนูญจะต้องมาจากประชาชนนะครับ เป็นโชคดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าพรบประชามติฉบับใหม่ที่เพิ่งใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีกลไกนะครับที่ประชาชนเนี่ยอย่างน้อย ห้าหมื่น คนสามารถเข้าชื่อเพื่อนำไปเสนอต่อรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนะครับนำเสนอขอทำประชามติพร้อมคำถามของเราเองนะครับนี่จึงเป็นกลไกช่องทางนะครับที่เครือข่ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญเลือกใช้ในวันนี้นะครับเราอยากได้ประชาชน ห้าหมื่น รายชื่อนะครับเพื่อนำเสนอคำถามนะครับดังต่อไปนี้นะครับ ท่านเห็นชอบหรือไม่ว่ารัฐสภาต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ โดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน คำถามนี้นะครับเอ่อเราตั้งใจว่าเจาะจงไปที่รัฐสภานะครับเพราะกระบวนการหลังจากนี้จากที่ได้ท่านได้ฟังไปนะครับคือกระบวนการของรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องมีหน้าที่ตามคำถามของประชามตินำความเห็นความต้องการของประชาชนไปทำให้เกิดขึ้นจริงนะครับเนื้อหามีสองประการนะครับประการแรกก็คือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับนะครับรัฐธรรมนูญต้องไม่มีเงื่อนไขนะครับไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดเราจะจัดทำฉบับใหม่ก็ต้องจัดทำฉบับใหม่ทั้งฉบับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เขียนเอาไว้ว่าต้องทำทั้งฉบับนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐสภาในกระบวนการกรรมาธิการเราอาจจะเห็นสวนะครับใส่เงื่อนไขลงไปว่าสสรห้ามแก้ไขหมวดที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระห้ามแก้ไขหมวดที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญห้ามแก้ไขหมวดที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับสสรที่ถูกตั้งขึ้นใหม่ไม่ว่าจะมายังไงก็ถือเป็นการปิดประตูการปฏิรูปการเมืองนะครับประเทศไทยก็จะไม่เดินไปไหนเสียเวลาในการทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไปฟรีๆอีกนะครับดังนั้นจึงเป็นหลักการที่ต้องยืนยันในคำถามตั้งแต่แรกนะครับว่าการร่างรัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องทำได้ทั้งฉบับนะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็คือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับถ้าเราไม่เขียนเอาไว้เช่นเดียวกันสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในกระบวนการรัฐสภาก็อาจจะเป็นว่า ให้สสรมาจากการแต่งตั้งของใครก็ไม่รู้นะครับหรือมีการ เก็บที่นั่งนะครับสงวนโควต้าที่นั่งบางที่นั่งให้กับคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้หาเสียงไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์กับประชาชนว่าเขาจะทำอย่างไรนะครับแต่ลอยมาจากไหนก็ไม่รู้มาจากการแต่งตั้งของใครก็ไม่รู้นะครับดังนั้นคำถามจึงต้องเจาะจงให้ชัดเจนนะครับนี่คือคำถามของเอ่อกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญนะครับว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ว่ารัฐสภาต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับ วันนี้นะครับเรามาขอ ห้าหมื่น รายชื่อนะครับ ที่จะมาลงกับเรานะครับเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาทำประชามติโดยใช้คำถามของประชาชน
ครับผมขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกๆเท่านั้นนะครับนี่คือขั้นตอนของการเสนอคำถาม ว่าถ้าจะทำประชามติต้องตั้งคำถามอย่างไรนะครับยังไปไม่ถึงเนื้อหารัฐธรรมนูญนะฮะใครที่สงสัยว่าเราจะมาเสนอให้เขียนรัฐธรรมนูญยังไงเราไม่ได้เสนอนะฮะเราเสนอแค่ตั้งคำถามของการทำประชามติครั้งแรก สาระสำคัญ การใช้คำพูดการใช้ wording เป็นอะไรก็ได้แต่สาระสำคัญสองข้อ เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ต้องเขียนได้ทั้งฉบับ และสสรต้องเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขียนใหม่ทั้งฉบับ เลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือมอตโต้ที่เราใช้เดินไปนะครับวิธีการฮะวิธีการเราต้องการ ห้าหมื่น รายชื่อเพื่อ เสนอคำถามก่อนนะครับและเราจะทำอย่างไรได้บ้างครับเชิญครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีเพื่อนสื่อมวลชนสวัสดีพี่น้องประชาชนที่ติดตามการไลฟ์อยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะเอ่ออยากจะบอกว่าพวกเราคือกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญแต่ละคนที่อยู่บนบนนี้เนี่ยนะคะมาจากหลากองค์กรมามาจากหลายองค์กรอย่างเช่นคุณอู๋มาจากคอรชเทมมาจาก iLaw คุณบางแกนมาจากกปอพชอันนี้เป็นตัวอย่างน้ำจิ้มนะคะแล้วเราเรียกว่ากลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญเพราะว่าไม่ใช่เพียงกลุ่ม เอ็น จี โอ หรือกลุ่มองค์กรชุมชนแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของประชาชนทั้งประเทศนะคะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของกลไกการเกิดรัฐธรรมนูญใหม่ประชาชนทั้งประเทศต้องมีส่วนร่วม แล้วก็ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นประชาชนประเทศนี้เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเนาะแต่ว่าประชาชนประเทศนี้ก็มีความสามารถมีความอัศจรรย์พวกเราคงเห็นชัดนะคะจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ไม่ว่าสุดท้ายตอนนี้มันจะเป็นอย่างไรแต่ว่าแน่นอนว่าประชาชนได้แสดงเจตจำนงและออกมาบอกว่าเราอยากเห็นประเทศไทยสังคมไทยเป็นอย่างไรนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ประชาชนจะต้องใช้พลังนะคะในการออกมาเริ่มต้นนับหนึ่งกับการสร้างกติกาของการปกครองประเทศนะคะเริ่มต้นจากการ เราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ได้อย่างไรเราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ที่สามารถเขียนได้ทั้งฉบับเราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ที่มีตัวแทนเข้าไปเขียนมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะคะ ห้าหมื่น รายชื่อ ในเวลาหนึ่งสัปดาห์ในเวลาเจ็ดวันเป็นเป้าหมายที่พวกเราตั้งไว้ค่ะและเราเชื่อว่าเราจะไปถึงได้เพราะประชาชนเราเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ค่ะเราเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำงานของใครคนใดคนหนึ่งองค์กรใดองค์กรหนึ่งแต่มันมาจากการร่วมใจของประชาชนในประเทศนี้ซึ่งเราไม่พร้อมจะเห็นให้ สังคมเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องได้ ห้าหมื่น รายชื่อในหนึ่งสัปดาห์ ส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความต้องการอย่างแรงกล้าของประชาชน ในการที่จะให้มีการจัดทำประชามติในสองประเด็นสำคัญก็คือประชามติที่เราจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ประชามติในการที่สสรจะต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่องทางติดตามใน คอน ฟอร์ ออล นะคะ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ
ห้าหมื่น รายชื่อสาเหตุที่ต้องเร่ง เนื่องจากว่าเราต้องเสนอก่อนคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เคาะเรื่องนี้นะครับพี่น้องครับเราไม่เคยทำมาก่อนนะฮะเราเคยเข้าชื่อเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญมาแล้วหลายร่างแต่เรายังไม่เคยเข้าชื่อเสนอคำถามประชามติมาก่อน นี่จะเป็นครั้งแรก ลองผิดลองถูกแล้วช่วยกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมคิดว่าเรา เหลือความหวังเดียวนะครับตอนนี้ก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ เราคงไม่มีความหวังกับรัฐบาลชุดใหม่สักเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ในนามของคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนนะครับซึ่งเรามีความเห็นร่วมกันนะครับที่จะร่วมกันสนับสนุนแคมเปญนี้นะฮะ หลังจากนี้นะครับเราจะประสานงานไปยังพี่น้องเครือข่ายในทุกภูมิภาคนะซึ่งบางภาคตอนนี้ก็เริ่มขยับกันแล้วนะครับ เราจะมีการประสานงานเพื่อให้มีการรวบรวมรายชื่อ นะครับเพื่อให้มีการนำแคมเปญนี้นะครับให้ครบ ห้าหมื่น รายชื่อภายในเจ็ดวันนะครับหลังจากนี้ผมคิดว่าอาจจะมากกว่าสิบ สิบกว่าจังหวัดแน่นอนนะครับแล้วก็ภายในวันสองวันนี้น่าจะเต็มพื้นที่ทั้งประเทศไทยนะครับน่าจะมีจุดที่สามารถที่จะให้พี่น้องที่อยู่ในภูมิภาคนะครับสามารถที่จะเอาเอารายชื่อไปรวบรวมกันได้นะครับและจะมีการประกาศกันในเว็บไซต์หลังจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับในครั้งนี้นะครับและก็ บนหลักการที่จะต้องมีสมาชิกสภาร่างที่มาจากประชาชนและต้องเป็นการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมคิดว่านี่คือหนทางเดียวเท่านั้นที่จะเป็นความหวังให้กับพวกเราในสังคมไทยนะครับและเชื่อว่าการดำเนินการในครั้งนี้นะครับจะนำไปสู่การมีรัฐธรรมนูญที่ดีขึ้นนะซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมันบิดเบี้ยวยังไงนะครับและมันไม่สามารถที่จะเป็นความหวังให้กับพวกเราได้นะครับเพราะฉะนั้นการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะทุกหมวดทุกมาตราผมเชื่อว่ามันจะเป็นการเข้าไปจัดสรรสมดุลอำนาจใหม่นะครับของสังคมไทยนะครับโดยเฉพาะในส่วนภูมิภาคนะครับถ้าพี่น้องติดตามนะครับผมคิดว่าการรวมศูนย์อำนาจเอาไว้ที่ส่วนกลางเป็นเรื่อง เป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องพูดเรื่องกระจายอำนาจอย่างชัดเจนขึ้นนะไม่เฉพาะแค่เรื่องของการปกครองการเลือกตั้งผู้ว่าเท่านั้นแต่ว่าการจัดการกระจายอำนาจในเรื่องของการจัดการทรัพยากรก็จะเป็นเรื่องสำคัญซึ่งผมคิดว่าก็จะเป็นทางออกให้กับพวกเรา ในสังคมไทยทั้งประเทศนะฮะจึงขอเชิญชวนนะครับผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทางเพจทุกเพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับช่วยกันประกาศเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อให้แคมเปญนี้นะครับบรรลุเป้าหมายตามที่เราได้ตั้งความหวังเอาไว้นะครับภายในเจ็ดวัน ห้าหมื่น รายชื่อนะฮะมากกว่านั้นเราก็เอานะครับครับขอบคุณมากครับ